เอาครับสวัสดีนะครับมื้อนี้ช่องวิถีพาไปนะครับกับพาพี่พี่น้องนะครับมาสำรวจนะครับ ราคางัวอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือนะครับบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับเนาะ ส่วนนี้ก็เป็นเสาร์วันที่สองนะครับมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับพี่น้องเนาะวันที่สองของเดือน มาเบิ่งนะครับผู้ใดถือรางวัลกะเอามาฝากไว้กับงัวเลยนะครับนี่เอาหน้านี้กันเนี่ยนึกเอาครับ อย่าลืมนะครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเนาะ เดี๋ยวไปรับชมเลยครับผม สาวหน่อย สวัสดีครับเท่าไหร่แล้วพ่อ
โอ้ยว่าอยากซื้อสองหาว่าซั่น
สิบสองหานะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาท
อยากซื้อดอก
ราคาห้องต่อรองเอาเนาะครับ
แม่นแม่น
<laughs> ลูกตัวไหนแล้วพ่อนี่
ลูกสี่ใบ
ลูกซีวายศูนย์เก้าหกมีใบเนาะพ่อเนาะ
มีมีมีได้เจ็ดเดือนกว่า
ได้เจ็ดเดือนกว่า
แม่น
สิบสอง ผู้ใดมักแบบนี้นะครับนี่เอาไปเก็บไว้ในฟาร์มนะครับเนาะ แต่มาตัวเดียวขอรอ
แม่นแม่นได้ตัวเดียวเฉียนเฉียนมือ
เอาเป็นแค่มาดิประมาณร้อย
เฉียนแนวไหนล่ะ
มาส่วนสูงให้ เดี๋ยวก็มีผู้ให้ว่าประมาณร้อยสามสิบบวกด้วยครับนี่ รุ่นหนาๆเอาคุณพ่อฝากเบอร์โทรให้นะครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสามสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดสามสาม
เจ็ดสามสาม
สี่ห้าศูนย์หก
สี่ห้าศูนย์หกนะครับอยู่ยโสธรต่อเอาเนาะครับบัดนี้ เอาขอบคุณหลายๆครับ รุ่นเจ็ดแปดเดือนนะครับนี่ลูกสาวซีไว้ เบิ่งมันจะเป็นน้ำโตงัวนะครับแต่โตมันดีราคามันก็อาจจะไปสูงนะครับเนาะ เบิ่งเอา มาต่อ สวัสดีครับเท่าใดเนาะครับนี่ <laughs> ห้าสิบเก้านะครับเนาะเป็นขายงัวอยู่ ห้าหมื่นเก้าพันบาท ผสมมาไปแล้วพ่อนี่ ประมาณร้อยสี่สิบห้าบวก เดี๋ยวเบิ้งไทยเบิ้งไห้นะครับเพิ่นหนีอยู่ ผู้ใดมักรุ่นหนาๆ อาจจะเป็นสาวอยู่ครับนี่ แข้งขาดี ไป เอาไปเบิ้งด้านหน้าก่อนให้เพิ่นต้อนก่อนครับนี่ มาเบิ้งของงามหน้าตลาด
ลูกค้าส้มรวด
ของไงสวัสดีครับเท่าใดเนาะครับนี่ หกหมื่นบ่เป็นแม่ลูกนะครับเนาะเอาแม่ใหญ่หกหมื่นผสมมาไปแล้วพ่อ หาเดือนกว่าแล้ว
น้ำนมเป็นน้ำเพิงแล้ว
เป็นน้ำเพิงโค้มโตเลือดไหนพ่อ
เครื่องเงิน
รอดบ่ตัวไหนพ่อจำได้บ่
เขาเครื่องที่ไหว้พันหา
ซีวายพันหาเนาะครับเนาะ
เขาเครื่องพันหา
เบิ่งเอาตำนี้
เครื่องมันบ่ได้บ่ได้
บ่ได้ใบมาเนาะพ่อเนาะ อยากชั่วกับตรวจเบิ่งประมาณร้อยหกสิบห้าบวกประกันมาไหนเนาะพ่อเนาะ เอาแม่นี่ประกันม่านให้บ่ม่านเอามาขึ้นเพิ่นว่า ส่วนสูงพูดแล้วครับร้อย ห้าสิบสี่บวกลบอีกร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับยาวๆนี่ ห้าเดือนกว่าซี่ไว้นะครับใส่ไว้สาวน้อยเด้อพ่อ สาวน้อยห้าหมื่นเก้านะครับเนาะ ได้จักปีแล้วพ่อนี่ ปีหนึ่งนะครับ ห้าหมื่นเก้าพันบาทต่อรองเอา แข้งขาดีเบิดนะครับรับประกันไหน ผู้ได้หมักแบบนี้นะครับนี่ส่วนสูง ประมาณ ร้อยสี่สิบบวกลบอีก เอาสองตัว สองสไตล์ทั้งหน่อยทั้งใหญ่ฝากเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์แปดสี่ สี่เจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดแปดสองนะครับเนาะอำเภอเมืองยโสธรนะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับ ต่อเบิ่งนะครับผู้ใดมักแบบนี้
เอาเบอร์โทร
สองตัว อันไหนก็ครับ
ขายวัวอยู่บ้านเอาเบอร์โทรได้
ได้ครับผม
เบิ่งติดตาม YouTube
ครับขอบคุณครับผม
ศูนย์
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดสองสอง
สองสอง
เจ็ดสามสี่ศูนย์ครับ
สามสี่ศูนย์
ครับผม
ติดตามตลอดตอนนี้ก็เลย
ครับ เอาโอเคนะครับ
ตัวละได้
ครับผมมันหมานครับ
ตัวนี้ป่ะ
อันนี้ครับแม่นครับพอมันมันติดอันนี้อยู่แม่นครับ โอเคขอบคุณหลายๆครับผม มาเบิ่งต่อครับพี่น้องมาเบิ่งของใหญ่ครับบัดนี้ โอ้ เบิ่งนะครับเพิ่นสิว่าเท่าไหร่ รุ่นแดงๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต่อกันอยู่บ่
บ่ครับเพิ่นเบิ่ง
แม่นบ่เท่าไหร่แล้วพ่องามๆนี่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันนะครับสิบสามหานะครับนี่
ลูกมันแท้บ่นะแท้ครับรับประกัน โอ้แต่ว่าลูกแท้บ่ขึ้นพ่อบาทด้วย
แม่นบ่บ่แยกเนาะพ่อราคานี่แยกกันบ่
แยกอยู่ครับสาได้ราคา
ก็ได้เท่าไหร่พ่อลูก
เก้าหมื่น
เก้าหมื่นแม่เด้ครับบัดนี้ หกหมื่นห้าบ่ทันผสมใหม่เนาะครับ
สมแล้วครับสมหาสองศูนย์
ห้าสองศูนย์ได้จักเดือนแล้วพ่อ
สมวันที่ยี่สิบห้ามกราคม
ยี่สิบห้ามกรานะครับเนาะ
สร้างงานบ่อ่าอ่า
ยี่สิบห้ามกราแม่นครับมือผสมนี่ใส่ห้าสองศูนย์
สมบอกเสาแรก
เอาผสมเรียบร้อย
ตัวนี้ เค เอฟ สามหนึ่ง
เคสามหนึ่งจักเดือนแล้วครับนี่
วันที่สิบเอ็ดสิบหกเดือน
สิบเอ็ดสิได้หกเดือนนะครับเนาะ เอาผู้ใดมักง่วงงาม แสนสามกว่าบาทเดี๋ยวเบิ่งไข่ให้ ลูกนะครับสูงประมาณ ร้อยสามสิบสองบวกลบอีก แม่ประมาณร้อยสี่สิบอยู่ครับนี่ เอาผู้ใดมักแบบนี้ของงามๆ โอ้เพิ่นมาให้เท่าไหร่แล้วครับ
ไอ้แสนเอ็ด
เพิ่นให้แสนเอ็ดนะครับเนาะคู่นี่
ครับเดี๋ยว ห้องกับแสนสามหมื่น
ห้องแสนสามหาพัน
ครับ
ต่อเอาด้วยครับวันนี้ <laughs> เอาฝากเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
สี่สองห้า
สี่สองห้า
เก้าห้าเจ็ดเจ็ด
เก้าห้าเจ็ดเจ็ด
ครับ
จากทางไหนครับ
ยางชุมน้อย
ยางชุมน้อยส่งไกลไปไหนครับห้องบัดนี้
นะ
ถ้าเทียทางไกลมัก
ถ้ามีถ้าถ้าอะไรราคาถ้ามีค่ารถกระส่งครับ
เอาครับมีค่ารถส่งบ่เกียงว่าไกลว่าไกลเนาะ
ครับ
เอาโอเคขอบคุณหลายๆครับผม หนึ่งแสนสามหมื่น หาพันพร้อมนะครับเอามีไป มาเบิ้งอีกสวัสดีครับเท่าไดแล้วพ่อนี่เปิดเท่าไดพ่อ
แล้วก็
เปิดไว้จักบาทพ่อนี่
เก้าหมื่นห้าครับจาก
เก้าหมื่นห้าแม่ลูกเนาะพ่อเนาะ ลูกตัวแม่ ลูกซีไว้จักเดือนแล้วพ่อนี่ สองเดือนหน่อยจะมาส่งงามเดี๋ยวนี้ <laughs> ลูกสาวซีไว้สองเดือน เอาผู้ใดมักลูกตัวที่สองป่ะพ่อ
ลูกสอง
ลูกสอง นี่ก็แม่กับประมาณร้อยพูดแล้วครับร้อยห้าสิบห้าบวก เอาคุณพ่อฝากเบอร์โทรบ่พ่อ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดห้า
โอ้ศูนย์เก้าสามศูนย์เจ็ดห้า
เจ็ดเจ็ดสี่สอง
เจ็ดเจ็ดสี่สองนะครับเนาะจากทางไหนก็พ่อ
นี่ยะโส
ยาโสเขานี่เนาะเอาต่อรองเอาราคานี่ เอาขอบคุณหลายครับพ่อครับ แม่ลูก ลูกสาวซี่ไว้ เบิ่งเอาเอาไปต่อครับเดี๋ยวพาไปถามแม่สาว สวัสดีครับ <laughs> เหลือตัวเดียวมือนี่
คุณพ่อกำลัง
โอ้กำลังมา <laughs> เท่าไหร่แล้วพี่นี่
ตัวนี้หาสิบเก้าค่ะ
หาหมื่นเก้าผสม
รอพันรอบ
โอ้รอบพันรอบนะครับผสมตัวใดมาพี่
เค เอฟ สามหนึ่งค่ะ
เค เอฟ สามหนึ่งรอบพันรอบ
แม่ค่ะ
หาหมื่นเก้าด้วยครับนี่ ผู้ใดมักสีแบบนี้ มันหามูอยู่นะครับเนาะ เบิ่งเอาตำนี้บ่มีเนาะพี่ ประมาณร้อยสี่สิบห้าบวก เดี๋ยวขอเบอร์โทรให้ เอาพี่ฝากเบอร์โทรตัวนี้หน่อยนะพี่
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์สองสี่
ศูนย์สองสี่
เจ็ดห้าหกห้าค่ะ
เจ็ดห้าหกห้านะครับเนาะ
ไบโอฟาร์ม
ไบโอฟาร์มยโสธรต่อรองไหนนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาขอบคุณหลายๆครับ ต่อเบิ่งนะครับบัดนี้ มาต่อสวัสดีครับเท่าไหร่แล้วครับงามๆนี่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ผลงานตัวใดแล้วพ่อนี่
เค เอฟ สาม
เค เอฟ สามหนึ่งพ่อเดือนไหมพ่อ นี่ลูกบ่ท่านพ่อ
สิบสี่กุมภา
สิบสี่กุมภาเอาเกิดวันวาเลนไทน์
วาเลนไทน์วาเลนไทน์
ลูกตัวแม่พร้อมนะครับนี่ เกิดวันสิบสี่กุมภาพันธ์วันดีมีใบเกิดเนาะพ่อเนาะ
มีเยอะมีเยอะ
ลูกตัวลูกแรกป่ะครับนี่
แรกครับลูกแรก
ลูกแรก
เดี๋ยว
แก้วคู่เดียว เบิ่งส่งลูกกับแม่โอเคหนังแม่ก็หลาย แม่บ่มีตำหนินะครับบ่ถกบ่ถอน
ประกันประกัน
ประกันให้เลย เอาผู้ใดมักลูกสาว ไปประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกแม่เพิ่นเอาคุณพ่อฝากเบอร์โทรป่ะครับผม
เอ่อศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สามศูนย์สาม
สามศูนย์สาม
ห้าหกหกสอง
ห้าหกหกสองนะครับเนาะเพิ่น
เอ่อติดต่อมาโลด
ได้จักบาทแล้วพ่อนี่เพิ่นให้จักบาทแล้ว
บ่ทันมีผู้ให้ดอกมีแต่ผู้ถามจนคร้านเว้า
บ่ทันมีผู้ให้มีแต่ผู้ถาม
จนคร้านเว้าแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> อ้าวขอบคุณครับผม
สิบสี่ครับ
บ่ทันได้มีผู้ให้เพิ่นว่า แสนสี่ ลูกบ่ทันได้ถึงเดือน เกิดสิบสี่กุมภาพันธ์นะครับเนาะ วัวสีขาวเดี๋ยวหาให้ได้ครับวัวขาว ไปต่อ สวัสดีครับเท่าไหร่แล้วครับไอ้นี่ หกหมื่นห้า ผสมไปครับไอ้นี่ ผ่านเดือนหนึ่งแล้วหกหมื่นห้าพันบาทนะครับเอาแม่ใหญ่ๆผสมอะไรมากครับผม
สมโตครับ
สมโตนะครับ ลูกสองอยู่น้อยเนาะในท้องเนาะขันขึ้นเนาะขันติดเนี่ยครับ ผู้ใดมักได้มาจากตัวครับ
ได้มาตัวเดียว
ตัวเดียวเอาฝากเบอร์โทรมาครับไอ้
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดหนึ่งสี่ศูนย์ห้าสองเจ็ดครับ
เจ็ดหนึ่งสี่ ศูนย์ห้าสองเจ็ดนะครับเนาะจากทางไหนก็
เกาะแก้วครับ
อันนั้นไง
เกาะแก้ว
กอแก้วเอาต่อรองเบิ่งนะครับนี่ ผู้ใดมักแม่ใหญ่ มันนี่มาเบิ่งแม่ลูกสวัสดีครับเท่าไหร่แล้วพี่นี่
แปดสิบเก้าครับ
แปดหมื่นเก้าพันแม่ลูกนะครับเนาะ บ้านแยกนะครับ
ตัวครับ
อันนี้ลูกตัวใดแล้วพี่
ลูกสามลูกสาม
ลูกสามหูพ่อไหมครับเงี้ยวๆนี่
ครับ
พ่อตัวใดไอ้หูพ่อมันบ่ เค เอฟ นะครับเอานอนแล้วแม่ผสมมาอีกแล้วป่ะครับ สองเดือน
ครับ
ผสมมาไตมาแล้วพ่อ เค เอฟ หกแปดสองเดือนเอานี่นะครับ มือใดกายมือผสม
ที่ผสมสิบมกรา
สิบมกรานะครับนี่เอาผู้ใดมัก ลูกตัวแรกก็เง่าดีนะครับนี่ตำนี้บ่มีนะครับเนาะ
ครับ
ไป ตำนี้เราประกันให้ทุกอย่างเอาไอ้ฝากเบอร์โทรให้นะครับไอ้
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์ห้าสี่
ศูนย์ห้าสี่
หกห้าหกหนึ่งครับ
หกห้าหกหนึ่งนะครับจากข้างในไก
ครับ จากห้างบรรโคกสะอาด
โคกสะอาดนะครับเอาต่อรองเบิ่งเอาได้ครับผู้ใดมักเนี่ย
ครับ
ต่อรองได้อีกหน่อยเนาะเอาก็ขึ้นหลายๆครับ
ครับ
ต่อได้ ห้องเพื่อต่อได้ครับนี่ ไป มาเบิ่งอีกใหญ่ๆ สวัสดีครับเท่าไหร่แล้วครับไอ้
ตัวนี้อย่างเดียวหกสิบห้าครับ
หกสิบห้าตัวทั้งหลัง
ตัวตั้งหา
ห้าสิบห้าบ้อนแม่ลูกนะครับเนาะตัวไหนผสมแน่ไร
ตัวนี้ว่าได้ผสม
อันนี้ท้องว่างนะครับเนาะเอาหาหาสิบห้าเนาะไอ้แม่ใหญ่
ครับลูกแรก
ลูกแรกเอาผู้ใดมักแม่ใหญ่ สูงร้อยไปแล้วครับร้อยเกือบร้อยหกสิบ เอาตำนี้บ่มีหน่อย
บ่มีครับ
ตัวนี้ได้จักปีละนี่อ้วนๆนี่
ตัวนี้ได้ บ่ทันพอปีครับ
บ้านพ่อปี เอาผู้ใดมัก ไปเดี๋ยวขอเบอร์โทรให้เพิ่นคุยกันก่อน ผู้ใดมักแม่สาวนะครับตีเป็นทองว่างทั้งสองไอ้ฝากเบอร์โทรป่ะครับไอ้
เออศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าห้าสอง
เก้าห้าสอง
เจ็ดเจ็ดห้าสองครับ
เจ็ดเจ็ดห้าสองนะครับเนาะเอาจากทางไหนก็ไอ้
ครับ อยู่ยโสเฮาเนี่ย
ยโสเฮาเอาขอบคุณหลายๆครับผมจากยโสธร ไปต่อ เดี๋ยวนะครับเนาะให้รถไปก่อน <laughs> สวัสดีครับคือคุยกันรุนแรงทำไมเนี่ย ได้มาจากโตพ่อ
มีเอาขึ้นแต่ว่านี่เขาบ่ได้ประกัน
เท่าไหร่แล้วพ่อเนี่ย
เขาก็บอกเขาว่าบ่
ตัวนี้หาตัวนี้ห้าหมื่นตัวนี้ก็ห้าหมื่น
ตัวนี้ห้าหมื่นตัวนี้ก็ห้าหมื่นอันนี้ทับแล้ว
ครับ
ตัวนี้ครับนั่นมันไปอยู่แต่ว่าบ่ทันทาน
ครับ สี่สิบกว่ามือ
จ้า
แต่สองรอบเนาะแม่เนาะตีไปสองรอบ
อันมันสองรอบคือมันผ่านเลยล่ะ
นี่เอา มันกำลังต่อกันอยู่ มันก็ตรวจไม่ได้เนาะแม่มันได้สองรอบนึง
พันได้สามเดือนขึ้น
แม่นตั้งแต่พ่อตรวจ ลงประมาณร้อยสี่สิบห้า อันนี้บ่ท่านผสมนะแม่แม่นี่
แม่นี่บ่ทันผสมลูก
แม่นี่ท่านผสม
แขวความ
บ่ท่านได้เขียว
จ้า
แต่ว่าสูงยาวอลาดนะครับนี่
ขาหลาย
ประมาณร้อยห้าสิบห้าบวก ตำนี้บ่มี
บ่จ้าบ่มีเลย
<laughs> รับประกันให้เลย แม่นี่สองสี่สิบมือแล้วนะครับผสม คนต่อกันอยู่ ผสมได้สี่สิบมือเป็นว่า คุณแม่ฝากเบอร์โทรบ่แม่
นะ
จำเบอร์โทรได้บ่
นั่นเบอร์โทรพอน่ะ
<laughs> โอเค
บอกเบอร์โทรแล้วเนี่ยเบอร์โทรเจ้านะ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
สามสาม
สาม สามสามสาม
จ้า
อันไหนอีกพ่อ
ห้าเก้า
ห้าเก้า
สองแปดสอง
สองแปดสองศูนย์เก้าสามสามสามห้าเก้าศูนย์แปดสองเอาต่อรองเอาเนาะแม่ไป
จ้า
เอาขึ้นอะไรครับ พูดแล้วครับพูดต่อ <laughs> เอาไปต่อ มาเบิ้งของ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แต่มาจากตัวพ่อ
สามตัวครับ
สามตัว
อันนี้ ไอ้ท้องแรกครับท้องแรก
ท้องแรกท้องสาวใส่อันไหนล่ะพ่อมา
มันมันคมตัวงู
โค้มตัวเปิดเท่าไหร่ก็พ่อ
เปิดห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้าท้องสาวโค้มโตมา แข้งขาบอกไงได้ครับนั่นเบิ้งเอาเครื่องดำร้อยห้าสิบห้าบวก หนังหนา ตำนี้บ่มีเนาะพ่อแม่นี่
บ่มีครับ
กับแม่ไหนอีกพ่อ
ก็แม่นั่นครับ
แม่ด้านในมาเท่าไหร่พ่อ
แม่นั่นอยาก สามเก้าครับสามเก้า
สามหมื่นเก้าผสมมาไปแล้วพ่อ
ผสมแล้วหันแต่ว่าใบเขาบ่ให้มามันเขาว่ามันเสียมัน
บ่มีใบเนาะครับเนาะเอาลูกตัวที่สองเนาะพ่อกันผสมมาเนาะ
ครับครับตัวที่สอง
รับประกันให้ร้อยห้าสิบห้าบวกคือกัน
ครับ นี่ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายสวัสดีครับ เปิดไว้เท่าไหร่แล้วครับนี่ สามหมื่นเจ็ดพันบาท เอาขันเป็นขันสีแดงไปอีกราคาหนึ่งเนาะ <laughs> ผสมไปแล้วครับนี่
สมแล้วครับ
ผสม ตัวไหนนะครับเดี๋ยวสักครู่ งัวแม่สาวท้องแรกนะครับเนาะผสมมานี่ ผสมเบนเทนนะครับเนาะ เอานี่ ผสมเบนเทนนะพี่น้อง วันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมหกสามเหนียว คลอดพฤษภาหกสี่ครับปีหน้าปีนี้ละ แข้งขารับประกันให้ได้เนาะ เบอร์โทรเบอร์น้ำไผ่พ่อ
ศูนย์แปดเก้าของพ่อนี่
เอา ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
แปดห้าสี่ศูนย์
แปดห้าสี่ศูนย์คุณพ่อจอยร้อยเอ็ดเท่า
ครับขอบคุณครับ ครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับ ทีมงานไปใช้แล้วพ่อมื้อนี้
ก็บ่มาผู้หนึง
บ่มา <laughs> เอาไปมันหมานครับทีมงานบ่มาก็เป็นเงาๆเนาะพ่อ เอา เดี๋ยวพามาเบิ่งอันใหญ่ สวัสดีครับขึ้นได้นั่งแล้วเนาะ ขึ้นได้นั่งแล้ว เท่าไหร่แล้วพ่อใหญ่ๆ
ยากะหกสิบเก้า
หกสิบเก้าผสมยังพ่อ
สมปีศาจแดง
ปีศาจแดงได้จักมือแล้วพ่อนี่ ครบรอบแล้วลูกตัวที่ไหนพ่อ ลูกตัวที่สองนะครับเนาะ ทางปนซ้ายเฮาผู้ใดมักปีศาจแดง ผสมให้แล้ว เดี๋ยวผมวัดส่วนสูงเบิ่งสายหูกระทบนะครับผู้ใดมัก มันหกสิบหกคุณพ่อ ร้อยหกสิบหก <laughs> เอาผู้ใดมักหูกระทบใหญ่ๆ บ่มีตำหนิ เอาผู้ใดมักเอาตัวเดียวเต็มรถเอาตัวนี้นะครับนี่ <laughs> ฝากเบอร์โทรให้แน่พ่อ
ศูนย์แปดสามสาม
ศูนย์แปดสามสาม
หกสี่ห้า
หกสี่ห้า
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่งนะครับจากพ้นไส้ร้อยเอ็ดนะครับเนาะเอาขอบคุณครับผม ผู้ใดมักแม่ใหญ่ใส่ เค เอฟ สามหนึ่งไว้ ข้อมูลติดต่อมาครับของห้อยดุกแล้วครับนี่ มาเบิ่งอีกสวัสดีครับ
ครับผม
เท่าไหร่ล่ะพ่อคมนี่
แปดหมื่นห้าครับ
แปดสิบห้า ลูกตัวแรกป่ะพ่อ
แม่นครับ
แยกกันป่ะครับราคานี่
ราคาเนี่ยคือราคารวม
บ่ท่านแยกเนาะคันแยกได้พ่อ
พอต้องแยกดอก
บ่ท่านแยกเนาะ
ครับ
แปดสิบห้าบ่ท่านแยก
ต่อรองได้ครับ
โทรมาต่อก่อนแต่ขันต่อได้เพื่อเพื่อสิแยกให้เนาะครับ <laughs> ลูกตัวใดพ่อหูบ่ฟอมันไหน
บ่ฮู้กันครับผมซื้อมาคือกัน
เห็นบ่แต่ว่าส่งอยู่โอเค
ว่าครับมันฮู้เบิดอยู่ฮู้ทั้งแม่ฮู้ฮู้ทั้งแม่ทั้งลูกอยู่ครับ
อันนี้ล้อขนล้นจักหน้อยนี่ไปอีกหนึ่งนะตึกเป็นง่วยตัวหนึ่งนะครับนี่
แม่นแม่น
เครื่องดำ
ลูกบ่อยเดี๋ยวขนลน
<laughs> ประมาณร้อยสามสิบห้าแม่กับร้อยหกสิบห้าพุ่นนะครับนี่เอาบ่มีตำหนิเนาะพ่อ
บ่ครับ
ผสมอีกไหมครับแม่เพิ่น
ยังครับ
ท้องว่าง
น้องก็ได้แปดเดือนนะ
แปดเดือนเอาฝากเบอร์โทรให้แน่พ่อ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าแปดศูนย์
ห้าแปดศูนย์
แปดเจ็ดเก้าสอง
แปดเจ็ดเก้าสอง
ครับ
จากทางไหนก็ครับ
ยโสนี่แหละครับ
ยโสธรเฮา
ครับผม
แปดสิบห้าบ่แยก
ครับ
แต่ขันได้ก็บ่แน่เนาะ
ครับมาแน่คือกันคันได้ลูกราคาดีแม่ราคาดีแยก
<laughs> เอาขอบคุณครับ อันใดราคาดีแยกให้ได้ครับนี่ เพื่อผู้ใดมักส่ง ลูกกระทบนะครับเงาๆหนาๆเบิ่งเอาครับนี่ สองหมื่นไปเดี๋ยวผมจะหาเบิ่งให้ทุกตัวนะครับพี่น้อง ช่วงนี้มันก็จะอยู่ด้านหนามันสิราคาแห้งๆเนี่ย เดี๋ยวลองเข้าไปเบิ่ง ด้านใน ตัวนี้กำลังต่อกันอยู่ เอารอหาเบิ่งอีกก่อนนะครับเนาะ เบิ่งกำลังลูก สวัสดีครับขายหรือซื้อพ่อนี่
เอาสิขายเรามาขายท้ายคู่ไปเนี่ย
ไปไปเท่าไหร่พ่อ
ฮะ
เปิดเท่าไหร่
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้าพันนะครับเนาะเอา
ล้านเปอร์เซ็นต์
ม่านเหรอพ่อ
ครับ
จักเดือนเหรอครับในท้อง
ห่วย อันจะเศร้ามาแล้วมันสิสามเดือนอันจะเศร้าได้เนาะ
สาวมาแล้ว
สามเดือน
เห็นโตเล่นบ่ อ๋อสามเดือนท้องสาว
คือเสื่องแบบ ยังหาสองศูนย์บ่วะ
ห้าสองศูนย์
คุณไปเสื่องเมียคุณ
อันนี้ครับ ใส่หาสองศูนย์มาเศร้าให้แล้ว ประกันทองให้เลย
กันเลย
เอาเท่าไหร่ก็พอบ้านเอา
เจ็ดสิบห้าห้อง
เจ็ดสิบห้าห้อง
ต่อรองได้
บอนเอาก็ต่อหลายๆได้อครับเพิ่นมา
อย่าขึ้น
เอาคุณพ่อมีหยอกเลยนะครับเนาะให้เครื่องดำ บ่มีตำหนินะครับเนาะ
ครับประกันเบิดเดียว
เอา
วัวท้องแรกเด้อ
ท้องแรกนะครับตรวจท้องแล้วเพิ่นว่าร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบประมาณร้อยสี่สิบ เอาแม่นี่ ครับผมเอาคุณพ่อฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
แปดแปดแปดสี่หกห้าสี่
แปดแปดแปดสี่หกห้าสี่นะครับเนาะ
พ่อศักดิ์บ้านหนองตอ
คุณพ่อศักดิ์บ้านน้องต่อโทรมาตอนนี้รถตอนนี้
ลงมาเลย อยู่บ้านอยู่บ้านก็มีแปดหมื่นห้าเสื้อหมึกที่ไว้
อยู่บ้านมีแปดหมื่นห้าผสมซีไว้
ครับอยู่บ้านเจ็ดเดือนแล้ว
ตาม เจ็ดเดือน
ครับ
ตามไปเอาเนาะขันมาก
ไปเลย
เอาขอขึ้นหลายๆครับ
โทรไปเลยเลยเด้อ
โทษตอนนี้นะครับนี่ เท่าไหร่นะครับแม่ดำเนาะ สี่หมื่นนะครับเนาะ พันไหนล่ะครับนี่กัดบ่ สี่หมื่นนะครับนี่เอา
มันสมไปได้สองเดือน
สองเดือนแล้ว ผสมโตตัวใดครับนี่
สมมูเล่กัดดำ
มูเล่กัดดำเพื่อกัน ท้องสาวด้วยครับนี่ ส่วนสูงร้อยสามสิบห้า
สี่หมื่นต่อได้ไปส่ง
สี่หมื่นต่อได้ผู้ใดมักงัวเนื้อหนังหลายๆนะครับต้องเอาพันนี่ เอามีตัวเดียวครับมาผมว่ามาดิ
ตัวเดียว
เอาฝากเบอร์โทรให้นะครับผม
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสองหก
หนึ่งสองหก
เก้าหนึ่งสองสาม
เก้าหนึ่งสองสามนะครับเนาะราคานี่ต่อรองได้อีกเนาะครับเนาะ
ต่อรองได้ส่งพร้อม
เอาต่อรองได้ส่งได้พร้อม เอาขอบคุณหลายๆครับ เท่าไหร่แล้วพ่อของเขานี่
ห้าหมื่นลูก
หาหมื่นนะครับเนาะ ผสมมาไปพ่อแม่มุมๆนี่ เอาผู้ใดมักสีแบบนี้นะครับหาหมื่นผสมแล้วตัวใดก็พ่อ ใส่ตัวใดมาพ่อนี่
หาเงินครับ
ใส่พอไหมหูจักพอปะ
ฮะ
จำพอที่ผสมเลยปะ
ใบอย่างนี้มันก็จะครับใบก็จะเบ็ดใบอยู่
ใบสีแดงสีแดงอยู่เนาะพ่อเนาะ
สีเขาเอิ้นสีบด
สีโบดผู้ใดมักแม่โบดแต่พอมันแดงอยู่เนาะพ่อ
ลูกมันแดงวะ
ลูกแดงลูก
ขายลูกมัน
ลูกตัวที่ไหนแล้วพ่อนี่
ลูกตัวที่แรกครับ
ตัวแรกตัวที่สองค่าทอง
ที่สอง ข้าทอง
ลูกแดงแน่นอนกันแม่โบดวันนี้นะครับเนาะ เบิ่งเอาตำนี้บ่มีแข้งขารับประกันให้
ครับ
โอ้ยาวอาดหลาดร้อยหกสิบร้อยมาร้อยห้าสิบห้าบวก
แม่นครับ
คุณพ่อฝากเบอร์โทรมาพ่อ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
เจ็ดหนึ่งสี่
เจ็ดหนึ่งสี่
เจ็ดแปดศูนย์แปด
เจ็ดแปดศูนย์แปดนะครับเนาะจากท่านไหนก็พ่อ
ยโสเนี่ยครับ
ยโสธรเฮานะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับ ต่อเอาด้วยครับผู้ใดมักแม่โบดสีแบบนี้นะครับสีมุมๆเฮา เนาะไป มาเบิ่งแม่ใหญ่ของพ่อป่ะครับ
แม่น
เท่าไหร่แล้วพ่อนี่
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้าคือเดี๋ยวเอามาผูกนี่แล้วพ่อมื้อนี้
มันบ่มีหมองผูก
โอ้ยว่าผูก
มีตัวหลาคือเขา
เจ็ดหมื่นห้าลูกตัวผู้
แม่น
เอาเหลือจากตัวพ่อเฮามื้อนี้
นี่ตัวหนึ่ง
สาวน้อยเท่าไหร่ครับพ่อ สี่หมื่นแปดเอาผู้ใดมักรุ่นนี้ สี่หมื่นแปดพันบาท ปีกว่านี่แหละครับนี่ประมาณ อ้วนๆนะครับเนาะ ร้อยสามสิบห้าส่วนสูงประมาณ เบิ่งเอาเดี๋ยวพอเป็นจูงให้เบิ่ง สี่หมื่นแปด บ่ถกบ่ถอนนะครับยางโจ้เหรอ เอา เป็นโชว์แล้วนะครับนั่นนะผู้ที่ซื้อ เอา กับแม่ลูกเพิ่น ลูกผู้ตัวใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวถ่ายเบิ่งฟังนี่ก่อน เอา ไปให้เพิ่นต่อกันก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับเอามาลีอีกแล้วมื้อนี้ ได้ไปแม่นี่ <laughs> สวัสดีครับ เปิดเท่าไหร่ล่ะครับนี่
ตัวละสี่หาครับ
ตัวละสี่สิบห้า สี่หมื่นห้าพันบาท อันนี้ก็สี่หมื่นห้าพันบาทตัวไหนผสมแน่ล่ะพ่อ
ตัวนี้แยกลูกไหม
ตัวนี้แยกลูกไหม
แต่ว่าเดือนกว่ามันจังไงเดี๋ยว
ตัวนี้มาเดือนกว่าบ่ทันกล้ารับประกันให้เนาะครับเนาะ
บ่กล้าว่าเราประกันให้
สี่หมื่นกว่าบาท
ยากอีก
ท้องตัวที่สองเนาะพ่อหันตัวนี้
แม่นลูกซึ่งลูก
ลูกลูกหนึ่งแล้ว
ลูกหนึ่งเบาง่ายได้ลูกหนึ่ง
เอา ลูกหนึ่งไปแล้ว
แม่นได้ลูกหนึ่งสุโตต้น
ร้อยสี่สิบห้าบวกทั้งสองตำนี้บ่มีเนาะพ่อ
ครับประกันที่ออกลาออกครับ
ประกันหมดลูก ประกันดากให้เพิ่นว่า เครื่องดำทั้งสองเอาฝากเบอร์โทรให้นะครับว่า
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
สี่สามสี่เก้า
สี่สามสี่เก้านะครับบ้านหนองขามอาจสามารถ
ครับอาจสามารถ เนี่ย
ต่อรองได้
ต่อรองได้นิดหน่อย
ครับขอบคุณครับผมนิดน้อยนะครับเนาะ
อันนี้ราคาเพิ่นทองบาง
ราคาทองว่าง
ตัวนี้มัน
นะครับ บ่ท่านได้กล้ารับประกันให้เนาะพ่อเนาะ เอา เบิ่งเอาตามที่เห็น ผู้ใดมักโทรมาเบิ่ง ไป มาเบิ่งแดงๆสวัสดีครับเท่าไหร่เนาะครับงามๆนี่
ห้องหาสิบเก้าครับ
ห้าหมื่นเก้าเนาะครับเนาะ ลูกตัวใดล่ะครับไอ้
พริกแดงครับ
ลูกพริกแดงห้าหมื่นเก้าพันบาท สาวหน่อยได้จักเดือนแล้วครับนี่
สิบเอ็ดเดือน
สิบเอ็ดเดือน เบิ่งเอาตอนนี้บ่มีนะครับเนาะ ห้าหมื่นเก้าต่อเอาเด้อครับบัดนี้ผู้ใดมักอันนี้เฮ็ดเขาหรือจังไดครับนี่ เฮ็ดเขาให้แล้ว สีบ่มีบอนตีแล้วครับนี่เบิ่งเอา ร้อยสามสิบห้าบวกเอา ฝากเบอร์โทรให้นะครับผม
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
สองสามแปด
สองสามแปด
สี่หกห้าแปดครับ
สี่หกห้าแปดนะครับเนาะจากทางไหนก็
เขาวงกาฬสินธุ์ครับ
เขาวงกาฬสินธุ์ส่งได้นะครับเนาะทางไกลนี่
ครับส่งได้
เอาแต่ก็ต่อรองกันเบื้องก่อนนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับ ส่งได้ต่อเบิง ผู้ใดมักแดงๆ เดี๋ยวไปไล่เบื้องต้อยจังหน่อยครับพี่น้อง นั่นนี่หลายเนาะครับเนาะ แต่ว่าได้เวลา แล้วนะครับพี่น้องเอาแล้วสั่นมื้อนี้นะครับผมขอปิดไล่ไปซ้ำนี่นะครับพี่น้องได้เวลาเข้างานแล้วนะครับ โอเคครับผม โอกาสหน้ามือใหม่นะครับเดี๋ยวผมพาไปนี่ใหม่นะครับเนาะมื้อนี้อ่านคอมเมนต์เวิร์ดขออภัยไปน้ำครับ นัดหน้าพอกันไหมครับพี่น้องมื้อนี้ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ